สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับตังเมแล้วก็โบนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้คืออาทิตย์แรกที่เปิด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเรียนวิชา counseling แต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้ถ่ายตอนเริ่ม แต่ว่าคือจบคลาสแล้ว ทุกคนกำลังจะไปแล้ว เพราะวันนี้มีวิชาเดียวครับ เรากำลังจะไปแล้วทุกคน และตอนเลิกเรียนนะคะ เราก็มากิน
เดี๋ยวไก่
ไปสังคม
ของดีของเด็ดสังคม
ใช่ คือใครยังไม่เคยมากินต้องมาละ
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว ฮะ
ใครยังไม่เคยมากินต้องมาละ
ถูกถูกตอนนี้คือเสพติดมาก เปิดเทอมก็ต้องกินเลยนะ
ถูก ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามและจิตชุมกำลัง เตรียมพบงาน ทีนี้เรามากินเล็กใหญ่นมสดกันนะคะ ว้าว ค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสซึ่งเอ้ยวันนี้วันพฤหัสเออวันนี้วันพฤหัส
อะไรนะ
เราเพิ่งเลิกเรียนวิชา
หูตึงค่ะพันธุศาสตร์
ต้องแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ
เย่เย่เย่ไปบาวิทวะแน่ๆเลย
และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปยังคณะสังคมเพื่อไปเรียนวิชา
สถิติและอะไรก็ไม่รู้
โอเคเอาเป็นว่า stat จบ
yes เออ โดยอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิมาก ๆ และเราเคารพรักสุด ๆ เอ้าทำไมขำแบบนั้นล่ะ
เฮ้ยมันก็ มันขับอย่างนั้นน่ะ
เอ้าจริง ๆค่ะจริงๆ
ใช่แล้ว
อาจารย์สอนสนุกและมีสรรพนามแทนว่าเขานั่นเอง มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใคร เย้ ใช่คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค ไปเวตลก
โอเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง พรพที
นี่เราจะทำอะไรคะ
เอ๊ะจะมาเรียนวิชา
stat
stat ครับ
ก็คืออาจารย์จะให้เรา pre-test
ให้เราเตรียม
แต่ว่าไม่ได้เอามาถ้าลืมเพื่อนอีก ปากกาแดง
ไม่รู้เรื่อง
เอาปากกาแดง
เออพูดตังอยู่
สวัสดีค่ะ เขาเล่นคุณแล้ว
งานเสร็จแล้วอันนี้แล้ว ไปไหนกันต่อดี
กินเตี๋ยวไก่
วันนี้มอเรามีกิจกรรมอะไรคะ คุณเทียนหอม
เอ่ออันนี้ไง คอนเสิร์ตไพร์มาร์ช
เออ
มีวงเรียว แล้วก็ใครนะพี่เบนซ์พี่เบนซ์แต่ว่าถามว่าไปไหม
นี่เดี๋ยวเขาไปนะคะ เดี๋ยวเขาพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
รอดูรอดู
เออรอดูได้เลยค่ะ
ดูฉันไม่เธอชอบใคร เมื่อเล่าให้ฟังแต่ก็จะเสียใจ จะชอบทุกอย่างแต่ไม่เคยชอบฉัน
ครั้งแล้วไปหนึ่ง ฝันถึงตอนที่เรานั้นมองหน้ากันมาสบตา และคงทำได้แค่ฝัน
พร้อมกัน ฉันอยู่ในโลก อยู่โดยที่ฉันไม่ลืมเธอได้ไหม